สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในช่วงเผาผลาญรูบี้ไอดีทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ขอบคุณคุณซีมูเลตมากๆเลยนะครับ ที่นำไอดีนี้มาให้ผมสุ่มนะครับ คุณซีมูเลตก็มีช่อง YouTube อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ ช่องไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม และก็จะขึ้นรูปไว้นะครับว่าช่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ สามารถไปติดตามได้นะครับผมก็เป็นช่องเกม LINE Rangers นี่แหละครับผมโอเคเนาะก็เขาบอกว่าขอจัดหนักๆขอกระดิ่งสัก 20 ชิ้นนะครับผมก็เขาไปทำบุญมาให้ผมแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวอยากได้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับโคจิบริษัทโคจิไม่จำกัดนะครับผมก็เดี๋ยวจะส่งเกลือน้ำทะเลไปให้นะครับเขาบอกว่าขอให้เปิดนี้ให้ด้วยนะครับเป็น ซันบราวซันต้าปล่องไฟด้วยนะครับก็คือคลิปนี้จะเป็นการเปิด เรนเจอร์ตัวใหม่นะครับแล้วก็เปิดเกียร์คริสต์มาสด้วยนะครับผมที่จะมาเป็นเกียร์7ดาวลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงนะเป็นเกียร์7ดาวชิ้นใหม่นะครับของคริสต์มาสนะโอเคแล้วก็เป็นตัวบราวซันต้าปล่องไฟนะครับตัวใหม่มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมจะเปิดแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าเนี่ยมันจะใช้เวลานานมากในการเปิดอะไรต่างๆนานานะครับเขาบอกว่าจัดไปเลยโคจิเอาเท่าไหร่เอาให้หมดนะครับเปิดเกียร์คริสต์มาสให้หมดเลยสัก 3,000 รูบี้นะครับผมเองก็จะจัดไปให้เลยตัวกาชาเหรอ อยากได้นะใช่ไหมเดี๋ยวโคจิจัดให้นะครับผมโคจิไม่เกลือได้ยังไงนะครับจัดให้เลยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าโคจิไม่เกลือก็ไม่ใช่โคจิแล้วนะครับมา let's go นี่เอาดิ ส่งมาให้ส่งคอนสคูไปนะครับผมทางบ้านเตรียมใจไว้เลยว่าต้องเกลือแน่นอนนะครับโคจิจะทำให้เกลือแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยโอ้โหแต่ว่าอันนี้มันก็เกลือเกินไปนะ <laughs> โอ้โห90 ใบนะเว้ยเฮ้ย เอามาหน่อยสิสักตัวหนึ่งโอ้โหตัวใช้ได้ก็ไม่มีนะโอ้โห เป็นไงล่ะโคจิเปิดให้แบบนี้นะครับต้องเกลือแน่นอน 100% นะครับผมเรียบร้อย <laughs> 90 ใบนะครับผมก็เรียบร้อยครับไอดีทางบ้านนะครับผมฝากความหวังไว้ให้โคจินี่เท่ากับเกลือนะครับผมมาเดี๋ยวเปิด 3,000 รูบี้เลยนะคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดว่าได้กระดิ่งคริสต์มาส 20 ชิ้นขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าไม่เกลือนะครับผมเพราะว่า ไอดีทางบ้านเขาอยากได้นะครับมา เปิดรัวๆเลยนะเปิดรัวๆเลยนะครับผมเปิดรัวๆเลยนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่นำไอดีนี้มาให้ผมเปิดให้นะครับผม Let's go ครับรัวๆไปเลยนะครับผม1ชิ้นนะครับผม1ชิ้นแล้วนะครับ2ชิ้นนะครับผม3ชิ้นนะครับมาเปิดรัวๆเลยโคจิอ้าวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมขอออกก่อนเผื่อมันบั๊กนะครับผมเผื่อมันบั๊กนะ ผมกลัวนะครับผมกลัวว่ารูบี้มันจะบั๊ก มาเลยครับผม ได้3ชิ้นแล้วนะได้3ชิ้นแล้วนะครับ มา let's go อ้าวเซิร์ฟเวอร์เป็นอะไรเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ล่มเหรอเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ตกใจ3ชิ้นนะครับ4ชิ้นนะครับผม5ชิ้นนะครับ6ชิ้นนะครับ6ชิ้นแล้วแต่ว่ากระดิ่งไม่ออกสักอันเลยนะครับผม6ชิ้น7ชิ้นแล้วนะครับผม7ชิ้น8ชิ้น8ชิ้น9ชิ้น9ชิ้นเอาแล้วจังหวะนี้รัวๆเลยโคจิเขาอยากเกลือนักแล้วก็จัดให้นะครับผม9ชิ้นแล้วโอ้โหทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหขาดจังหวะเลยโคจิกำลังกำหมัดนะเนี่ยบอกไว้เลยนะครับผม ขออภัยที่ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรแบบไม่เข้าหูขออภัยจริงๆนะครับกำลังตื่นเต้นนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เอ้ย มันบั๊กหรืออะไรเนี่ยคุณผู้ชม งงมากเลย เดี๋ยวนะขอเข้าอันนี้ไปก่อน แล้วก็สุ่มไป มันต้องได้ดิเดี๋ยว ไปแล้ว9ชิ้นแล้วใช่ไหม10ชิ้น10ชิ้นใช่ไหมครับ11 11ชิ้น11ชิ้นแล้วโอเค11ชิ้นแล้วจังหวะนี้11ชิ้นแล้ว11ชิ้น12ชิ้น13ชิ้น14ชิ้น14 15ชิ้น15ชิ้นเอาเว้ยมาโคอยากได้ใช่ไหมอยากได้กระดิ่งจัดไปเลย16 16ชิ้น17ชิ้น18ชิ้น19ชิ้นเอาไปให้หมดแต่ว่ากระดิ่งทำไมไม่มาวะเนี่ยโอ้โหกระดิ่ง20 21 22 22ชิ้น23ชิ้น24ชิ้นเอาไปให้หมดเลย <laughs> เอาเว้ยมา25ชิ้น25ชิ้นแล้ว26ชิ้น26ชิ้นแล้ว26ชิ้นแล้ว26ชิ้นแล้วโอเค มาเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าเกียร์7ดาวมันไม่มาเลยวะโอ้โหโคจิเกลือจะจัดเลย มาแล้วกระดิ่งมาอีกครั้ง โอ้โหรอบนี้เกลือนะครับผมเกลือหรือเปล่าก็ไม่รู้จัดหนักจัดเต็มนะครับคุณซิมูเลสเอาให้หมดเลย 3,000 รูบี้นะครับ มาแล้วผมลืมแล้วว่าผมนับได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยกระดิ่งมาอีกแล้วชิ้นหนึ่งนะครับผม มาเอาอีกเอาอีกเอาให้หมดโค้งสุดท้ายแล้ว 1,000 รูบี้นะครับ กระดิ่งไม่ค่อยออกเลยเว้ยเฮ้ยทำไมกระดิ่งไม่ออกวะเนี่ย เอาให้หมดเลยเปิดรัวๆเลยครับผมเปิดรัวๆเลยนี่เอาให้หมดสะใจเว้ย <laughs> แต่ว่าทำไมกระดิ่งไม่ออกวะเนี่ย อันนี้เนี่ยเกียร์7ดาวไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชมเกียร์7ดาวไม่ออกเลยแฮะ ใช่เกียร์7ดาวไม่ออกเลยเดี๋ยว มาแล้วเกียร์7ดาวแต่ว่าเป็นเกียร์7ดาวเรียวนาดนะครับปืนก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะปืนนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยไปนับรวมยอดแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปนับรวมยอดนะครับกระดิ่งมาอีกแล้วชิ้นหนึ่งมาอีกแล้วชิ้นหนึ่งนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมรอบสุดท้ายมา กระดิ่งมาอีกแล้วเอา เอามาอีกเอามาอีกเรียบร้อยครับผม เกียร์7ดาวมาแค่ชิ้นเดียวนะสุดยอดจริงๆคือผมงงมากเมื่อกี้มันคืออะไรเกิดข้อผิดพลาดโดยไม่มีสาเหตุนะครับคือผมงงจริงๆนะครับทางเกมเขาเปิดคนเขาเปิดเยอะหรือเปล่าทางเกมเขาแบบก็เลยอันนี้นะฮะเฮ้ยล่าสุดอ้าวเดี๋ยวล่าสุดสิล่าสุดตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามานับเกียร์ดีกว่านะครับ เกียร์7ดาวเนี่ยเท่าไหร่ ไม่เกียร์คริสต์มาส1 2 3 4 5นะครับผม5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้น8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ชิ้นนะครับ18ชิ้น19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 40ชิ้นโอ้โห41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50ชิ้น 3,000 รูบี้ได้50ชิ้นนะครับเดี๋ยวมาดูกระดิ่งก่อน1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น3 4 5 6 7 8 9 10เฮ้ย10ชิ้นเป๊ะๆโอเค คุณซิมูเลสอย่างน้อยก็ได้ครึ่งหนึ่งของ20ชิ้นนะก็เท่ากับว่าได้10ชิ้นครับก็สามารถติดให้ตัวละครเรนเจอร์ได้10ตัวนะคุณซิมูเลสนะครับยินดีด้วยนะครับและก็ได้เกียร์7ดาวมาแค่ชิ้นเดียวนะครับขออภัยจริงๆผมเป็นคนที่ไม่มีดวงกับเกียร์7ดาวนะครับผมก็ได้แค่นี้นะคะโอเคเนาะโอเคก็ยินดีกับคุณซิมูเลสด้วยนะครับที่เปิด 3,000 รูบี้แล้วมันได้เกียร์คริสต์มาส50ชิ้นนะครับผม แต่ผมก็ขอโทษด้วยที่ทำให้แบบเปิดตัวกาชาแล้วมันไม่ได้บราวซันต้าปล่องไฟนะครับขออภัยจริงๆนะครับผมเองไม่มีดวงจริงๆด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับ 3,000 รูบี้คิดเอาละกันนะครับได้50ชิ้น ฝีมือโคจิครับคุณผู้ชม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าบริษัทโคจิเกลือไม่จำกัดเนี่ยมันจะไปถึงขนาดไหนนะครับจะสามารถเปิดให้คนดูได้แบบนี้ไปกี่ ID นะครับผมก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ผมขออันนี้ก่อนนะครับ ขอเล่น PVP หน่อยเอ้ยคนนี้เขาแบบเล่น PVP ไปแล้วนะครับผมโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมจะลองรับขอรีหน่อยเผื่อมีดวงดีโอ้ไม่ได้ดวงดีไม่เป็นไร โอเคกระดิ่งเนี่ยผมขอดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนแล้วกันขอดูหน่อยว่าเขาใช้ทีมไหนเล่นนะครับผม ทีมไหนที่เขาใช้เล่นเนี่ย ทีมที่เท่าไหร่เนี่ยทีมที่5หรอหรือว่าทีมที่4ทีมที่4หรือเปล่า ทีมที่4นะครับผมที่เขาใช้เล่นนะครับ โอเค สายว่องไวเขาไม่มีเหรอเนี่ย สายว่องไวเขาไม่มีหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมให้ตัวเกลือผมอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีสายว่องไวที่ดีๆเนี่ย บอกเลยว่าปืนเรโอนาร์ดเนี่ยก็คงจะใช้อะไรไม่ค่อยดีนะ แต่มันก็ใช้ได้ดีแหละ อุ้ยมีหนังสือด้วยนะครับ มีหนังสือด้วย ถือว่าโอเคเลยนะครับผม มอสจระเข้นะครับอ้อไอดีนี้ไปต่อได้ยาวๆนะกบ hyper มีกี่ตัวเนี่ยกบ hyper มีอยู่16 17 ตัวเลยนะคุณผู้ชม โอเค ถือว่าสุดจัดเลยนะครับกบมันต้ามีอยู่ 12 ตัวนะครับผม ถือว่าไปต่อได้ยาวๆนะสำหรับ ID นี้นะครับผม โอเค กาชา point นะครับ มีอยู่ 300 ผมจะไม่เปิดให้ละกัน เดี๋ยวให้คุณซิมูเลตไปเปิดเองละกันนะครับผม โอ้ ตัวนี้ก็ถือว่าน่ารักอยู่นะ เอาตรงนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่อยากจะให้ผมเปิดให้นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่ หรือว่า inbox มาได้ที่เพจ KojiZ หรือว่า Facebook ส่วนตัวได้ครับผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้นะครับ ต้องต่อคิวด้วยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ KojiZ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน มาตาเนมินนา บ๊ายบายครับผม